ตรงนี้เป็น grammar นะคะ ดูข้อหนึ่งร้อยห้าเขาบอกว่าจุดไหน incorrect incorrect ก็แปลว่าผิด จุดที่ผิด ในที่นี้คือผิด grammar นะคะ มาดูก่อนเรื่องราวในข้อร้อยห้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มีเวลาบอกไหม yesterday อ่าโอเค เวลามันบอกชัดเจนนะคะ ว่าเกิดขึ้น yesterday เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้ verb ช่องที่สองนะคะ ในการบอกเล่าประโยค Our teacher gave us a test verb ช่องสองไหมใช่เนอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องถูกสิอ่านะคะก็บอกครูเนี่ยให้พวกเราทำข้อสอบ It was really difficult test It was มัน difficult มันมันแปลว่ายาก ยากง่ายดีงามนะคะ พวกนี้มันเป็น adjective เพราะฉะนั้นมันต้องใช้คู่คู่กับ verb to be ซึ่ง verb to be ที่ใช้ก็เป็น verb ช่องที่สองอ่ะ ถูกไหม ก็ถูกนะอ่ะ I felt disappointed นะคะ because there are questions which I didn't even understand อ่ะ ลองดูออกมา I felt นะคะเอ่อตัวนี้ disappoint felt เห็น verb ตรงนี้ไหมคะลูก นี่คือ verb นะ verb นี่เป็น verb ช่องสองคือถูกแล้ว แต่ disappoint เนี่ยมันเป็นคำความความผิดหวังมันมี ed ของมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้มันถูกอยู่แล้ว อ่ะ เสร็จแล้วเรามาเจออะไรคะลูก there are นี่อะไร yesterday แล้วใช้ there are จะถูกไหม yesterday ใช้ are ได้ไหม ไม่ได้ต้องใช้อะไรคะ ต้องใช้เป็น were อ่าเราก็หาจุดผิดละ ผิดข้อนี้ค่ะ อ่ะร้อยหก yesterday I got off the bus แปลว่าอะไร get off got off at get off แปลว่าลงรถ ลงรถ ลงรถ bus ลงรถบัส wrong stop ถูกหรือผิดคะ wrong ผิด ผิดป้าย Yesterday I got off the bus at the wrong stop นะคะ because เพราะว่า I fell asleep ฉันง่วง I fell asleep fell ก็คือ verb ช่องสองอ่ะ Therefore I had to walk through the street until I arrived at my place. เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นเป็น got นี้ถือว่าถูกต้องลงรถนะคะ ลงรถบัสผิด เพราะว่าอ้าวเวลาลงผิดเขากำลังจะบอกว่ามันเพราะว่าอ่ะก็ใช่สิเวลาลงผิดก็ต้องเพราะว่าอะไร เพราะว่าหลับอ่ะโอเคนะข้างหน้ากับข้างหลังเป็นเหตุและเป็นผลกัน เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า because ถูกแล้ว แต่ถ้าเราใช้คำว่า but อย่างเงี้ย มันจะผิดนะคะอ่ะแสดงว่าอันนี้ถูกแล้ว therefore อันนี้มันจะแปลว่า แม้ว่า แม้ว่านะคะ แม้ว่าแล้วมีคำว่า I had to walk ฉันต้องเดินผ่านถนน until I arrive at my place จนกระทั่งถึงบ้านของฉัน เมื่อวานฉันลงรถเมล์ผิดป้าย แม้ว่าฉันต้องเดินผ่านถนนจนถึงบ้านของฉัน มันแปลกๆไหม ตรงไหนแปลก ประโยคข้างหน้ามันก็รู้เรื่องคำว่าลงผิดป้ายแล้วต้องเดินไปจนถึงบ้านเนี่ย ปกติไหมล่ะคำเชื่อมตรงนี้มันแปลกๆ ตรงนี้มันควรจะเป็นคำว่า so ดังนั้น มันควรจะเป็นคำว่าดังนั้น ฉันลงรถเมล์ผิดป้ายเพราะฉันนอนง่วงนอนแล้วหลับไป ดังนั้นฉันเลยต้องเดินยาวไปจนถึงบ้าน โอเคไหมอ่ะร้อยเจ็ดถามว่าผิดตรงไหน ได้พอเจอจุดแรกปุ๊บ there is there are ดูนะ there is ใช้กับของกี่อย่าง there is แปลว่ามี is กับ are อะ is หนึ่งอัน แต่ถ้า are เนี่ยมันมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เรามาดูเขาใช้ there is a lot of beautiful art book เขาพูดถึงอะไรคำนามหลักในนี้มันคือหนังสือถามแล้วมีกี่เล่ม หลายเล่มไหม ถ้าหลายเล่มใช้ there is ได้ไหม ไม่ได้ก็เจอแล้ว เวลาเราดูเจอ there is there are ดูก่อนเลยว่าเฮ้ย is มันต้องของหนึ่งอย่าง are มันต้องของหลายอย่างนะคะอ่ะส่วนคำนี้บอกไปเลยนะคะ ถ้าหนูเจอคำว่า each each มันแปลว่าแต่ละ เพราะฉะนั้น verb ที่ตามมามันต้องเป็น verb ที่เติม s เพราะ each มันคือหนึ่ง มันเท่ากับของหนึ่งอย่าง verb แต่ละอันแต่ละคนนะคะ แต่ละคนอ่ะแต่ละอัน อันนี้พูดถึงหนังสือก็คือแต่ละอันเนี่ยบรรจุไปด้วยรูปนะคะ ที่มีชื่อเสียง piece of art อ่า most of these book อ่าโอเค book อันนี้หลายเล่มเขาก็ใช้ this ก็ถูกแล้ว ถ้าใช้ใช้ this แบบนี้ถูกหรือจะผิด T H I S book เนี่ย มันเติม s ไหมเติม เพราะฉะนั้นมันต้องเป็น this แบบ มันมี this that ครูครูให้หนูเพิ่มเลยนะ this กับ these นะ that กับ those ของหนึ่งอย่าง มันต้องใช้ this แต่ these กับ those ก็คือต้องมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นดูดีๆว่าเฮ้ยเวลามัน these เฮ้ย book อันนี้มี s อ่ะแสดงว่าตำแหน่งนี้ก็ถูกแล้วอ่ะเพราะมันมีหลายเล่มก็จะอ่าก็ถูกแล้วเพราะฉะนั้นจุดผิดก็ที่ที่นี่แหละ